ตรงที่เป็นลูกศรน่ะ นะคะปหนึ่งทับห้า ก็มีเพื่อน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 บอกแบบนี้แหละ ที่แรกเข้าไปดูไม่เป็นนะคะ เข้าไปไม่เป็น พอเพื่อนเพื่อนบอกไหนปไหนเนาะ ทำยังไงดีล่ะ ต้องไปถามกูรูคนที่เขาผ่านแล้วนะคะ ว่าเขาเจอแบบนี้หรือเปล่า น้องเติมเต็มทักทายทุกคนรอบห้องค่ะ วันนี้วันวาเลนไทน์เงียบดีจริงๆเลยนะคะ เงียบ อ้าวคุณครู ทำไมคุณครูไปดูคะแนนไม่ได้คะไปนอน ในกระเป๋าก่อนเด้อ อ๋อ นอนในกระเป๋า กระเป๋าใหญ่เหรอคะ กระเป๋าใหญ่จริง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ไปไม่ถึงจริงๆ เครื่องไปไม่ได้ เครื่อง ไม่เป็นไรถ้าเราได้ ดูกันแล้ว ได้คอมเมนต์แล้ว เดี๋ยวก็ฟีดค่ะ ดีค่ะคุณสนองนะคะ คุณครูยาดา ก็สวัสดีคุณสนอง เข้าไปในเอ่อ เอ่อ เอ่อในในช่อง ดูเดชบอร์ด แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป แล้วก็ดูในการตั้งค่านะคะ น้องเติมเต็มกำลังรับชมนะคะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ไปไม่ถึงจริงๆ เครื่องไปไม่ได้ เครื่องไหนปอไหนเนาะ ทำยังไงดีล่ะ ต้องไปถามกูรูคนที่เขาผ่านแล้วนะคะ ว่าเขาเจอแบบนี้หรือเปล่าลืม สองทุ่มใช่ไหมคะ หาไม่เจอ หายังไงก็หาไม่เจอ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณครู ที่มาเป็นกำลังใจให้บุญค่านะคะ ที่ที่เขาบอกว่าการสร้างรายได้น่ะ เข้าไปปุ๊บ คุณเพียรก็กดดูก็ ก๊อกก๊อกก๊อกโอ้ยเชิญค่ะ เชิญค่ะ บุญเพียรเปิดประตูไว้แล้วจ้า เปิด คุณครูอยู่ชั้นไหนแล้วเนาะค่ะเนาะ เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว บุญเพียรก็ ขอบคุณนะคะคุณครูที่มาเป็นกำลังใจให้ บุญเพียรแจ่มจันทร์ ผู้รู้ คนที่เขาผ่าน คนที่เขาผ่านไปก่อนนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้ ปกติปกติคะ คุณครูเข้าไปดูคะแนนหรือยังคะ เข้าไปดูในช่อง ตั้งค่าสตรี หกโมงกว่าๆนะคะหกโมงหน่อยๆ ตามเวลาปกติหกโมงตรงค่ะ นี่ก็เลยมาอีก แกก็พิมพ์ผิดแล้วเราอ่านให้ถูกค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกโอ้ยเชิญค่ะเชิญค่ะ บุญเพียรเปิดประตูไว้แล้วจ้าเปิดเห็นเลย นะคะก็เห็นเลย แบบนี้เป็นเพราะอะไรเนาะแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะค่อยเสถียรเท่าไหร่ เรื่อยๆว่าเขาจะเปิดกุญแจให้เมื่อไหร่ นะคะเข้าไปเปิดเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะคุณครู <laughs> ลืมไปค่ะเมื่อกี้คุณจงรักอยู่ญี่ปุ่นเขาไม่เขาไม่เขาไม่เปิดกุญแจให้ดู เขาไม่เปิดกุญแจก็ วันนี้ไลฟ์เป็นอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย ไล่ข่อยบ่เดินเลย อ่า เน็ตไม่เสถียรอีกแล้วนะคะพี่ๆน้องๆเน็ตข่อยบ่ดีอีกแล้วหมุนอยู่ติ้วติ้วติ้ว ไทยนะคะ เพื่อนๆชาวเรียว เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ กินกับข้าวตอนเย็น เชิญนะคะเชิญได้เลยนะคะน้องวรานันท์ คุณศศินันท์ก็เข้าไปในอ่า อ่า อ่าในในช่อง ดูเดชบอร์ดแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป แล้วก็ดูในการตั้งค่า โอ้ นั่งนาน อ๋อคุณศศินันท์สอดสมบูรณ์นะคะ สวัสดีทุกคนรอบห้อง นะคะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ มื้อนี้คงจะบ่ได้หยุดพักผ่อนกันดอกนะคะเนาะ ไม่รู้ว่านาที ถึงไหนแกเลยแกเลยไม่รู้ว่า จะทำยังไงปหนึ่งทับห้า ก็มีเพื่อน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 บอกแบบนี้แหละ ทีแรกเข้าไปดูไม่เป็นนะคะเข้าไปไม่เป็น พอเพื่อนเพื่อนบอกมาน้องวรานันท์ เชตวันกำลังรับชม มาอีกแล้วนันเหมือนกันนะคะ นะจ๊ะ คุณครูบอกปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ไม่ต้องนั่งคุย ได้เลยครับ ในวันนี้นะคะในเย็นนี้นะคะ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะคุณครูยาดา ลูกเรือครูเต็มจนล้นแต่ เขาก็ยังขึ้นแจ้งครูว่ายังไม่ถึงเกณฑ์ก่อนเด้อลง นอนในกระเป๋าก่อนเด้ออะไรคะคุณสนอง กำลังเดินทางกลับบ้านลง ยังเข้าไปดูไม่เป็นใช่ไหม ก็ก็เข้าไปดูนะคะมาเขาจะมีบอกเราก็จะ เข้าไปในช่องนั้นน่ะเข้าบ้านได้หรือเปล่า ได้คอมเมนต์ไหม คอมเมนต์ทำไมไม่ไหลล่ะหยุดนิ่งเลย เอาก็ประมาณ อ่าปหนึ่งทับปหนึ่งครึ่งอะค่ะปหนึ่งทับห้า ถึงรู้จักไปดูนาที ได้เวลาของบุญเพียรจ้าได้เวลามาขึ้นไลฟ์ ได้เวลาของบุญเพียรจ้าได้เวลามาขึ้นไลฟ์